ครับผมน้องน้าเพิ่งครับไม่ได้ออกหานะครับป่วยครับเป็นเดือนเลยครับนี่เพิ่งจะวะครับ วันนี้หมอพึ่งออกไข่โรงเรียนครับนี่ นี่ครับผม อาจารย์ครับอาจารย์โทรบอกครับ ว่าพึ่งนะครับพอดีปิดเทอมกันเลย ค่อยชั่วกันเลยพามาขึ้นครับ โอ้ครับพึ่ง ดูหัวเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมถ่ายดูครับน่าจะแก่แหละจะเป็นรุ่นหัวหน้ารุ่นลังเลยครับ อ่านี่ครับผม อยู่ช่วงเริ่มนี่พอดีครับเนี่ย อ่ะ ทางสวยกันนะครับเนี่ยถือว่าใหญ่พอสมควร เดี๋ยวจะขึ้นไปดูด้านบนครับ อ่ะเดี๋ยวผมทำครบนะครับเนี่ย นี่ครับ ทำครบจำได้รถรออยู่นู่นครับ ครับ ไปครับผม ครับผม ใส่ลังแล้วครับลังไม่ใหญ่เท่าไรนะครับ กบกับควันอุ้ยครับ อ่ะเดี๋ยว โบกครับแกทุกคนครับรอจะชมครับผม ว้าลังแรก เหนื่อยนะครับหยุดมาเป็นเดือนครับป่วยเลยครับผม ไปครับโบกเลยครับ ครับผมนี่ครับ โอ้ลังเกตนะครับหัวหน้าหัวมีครับมีจะมีไม่หลายครับผม อ่ะ ขออนุญาตปาดเลยครับ โอ้ยลังแก่มันนะครับ เอาออกหมดครับ ตัดทางออกก่อนนะครับขิงมันเยอะครับ นี่ครับ ล้างครับ โอ้แก่ไปเลยครับนอก หัวหน้าครับ หัวหน้าก็มีนิดหน่อยครับ พึ่งกันนี่นะครับพึ่งกับบ้านไม่ค่อยมีหัวหน้าเท่าไรแล้วครับ ครับปาดครับ พอได้ทำยา นี่ครับผม ครับผม ลงครับ ไปครับหลังแรกครับวันนี้ ไปครับสรุปผลงานข้างล่างครับ เอาผมลงมาแล้วครับ โอ้ยนานทีขึ้นครับเพิ่งจะหายป่วยเลยนะครับผม ร่างแก่หมดนะครับ
โอ้มันถอดเลยเนาะ
แต่หัวหน้าหน่อยนึงครับผม นอนโรงพยาบาลหลายวันครับหนาจังทดใสครับ <laughs> นี่ครับผมมาน้ำ ไหนพ่อให้จานทำยาครับ กำลังครับเนี่ย นั่นครับพ่อได้ลาบครับไงก็ต้องเอาออกครับเพราะว่าจดเด็กหน่อยเปิดเทอมวันพรุ่งนี้นะครับเนี่ย นี่ครับล้างครับ ถือว่าเอาออกช่วยโรงเรียนครับหลายรังแล้วครับ ถึงมาจับในโรงเรียนเนี่ย ตัวเด็กหน่อยอันตรายครับเด็กหน่อยจังไรด้วยนะครับแย่แบบนะครับตัวมันนู้น สนามฟุตบอลนู่นนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับหน่องคนหาผึ้งครับ ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับผมไปครับสวัสดีครับ